โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ คลิปแรก 3 คู่ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานทั้งหมดเลยนะครับ ไปเริ่มที่เวลา1ทุ่มครับมอบี้จ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับ AIK อันดับ 3 ครับมอบี้ 37 แต้ม ก็เกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะซิริอุสมา 2-1 นะครับ ตัวหลักๆ ชุดนี้ก็อับดุลลาอักบาลปากหลังชาวปากีสถานนะครับ3ดาวรุ่งก็ลูบิดทอเรลวิตากุตตับสั้นกองหน้ายาคอบเบิร์กสตอมนัดที่แล้วยิงประตูได้นะครับ เจอกับ AIK 32 แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเดเกฟอร์สมา 3-0 นะครับ อันทอนจอห์นสันทาฮาอายารีกองหน้าอันโดนิกอสคาคูลิสกองหน้าชาวกรีซนัดที่แล้วก็ยิง 2 ลูกนะครับ เจอนัดแรก AIK เปิดบ้านชนะ 2-1 ก็เท่ากับว่าฤดูกาลนี้มอบี้แพ้นัดเดียวคือแพ้ AIK เนี่ยครับก่อนเกมเขามองมอบี้เป็นต่อเล็กน้อยแม่แต่พี่เจตดูแล้ว AIK สู้ได้ครับ AIK ไม่อยากแพ้อีกแล้วนะครับถ้าแพ้นี่โอกาสลุ้นแชมป์ยากเลยเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจ AIK จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับซีริอุสอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับโกเตบอกอันดับ 7 ซีริอุส 13 แต้ม เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับมอบี้ไป 1-2 นะครับออกุสลุนเบิร์กเมอร์เดอร์ไมเออร์กองหน้าร็อบบี้อูเร่ครับเจอกับโกเตบอก 22 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเอลฟ์บอกมา 1-2 นะครับเซบาสเตียนซัมเมอร์เซนโทเบียสไฮกองหน้าเป็นแมตต์เฟงเกอร์เจอกันนัดแรกเนี่ย โกเตบอกเปิดบ้านชนะ 3-1 ก่อนเกมซีริอุสเป็นต่อเล็กน้อยแม่แต่ฟอร์มฤดูกาลนี้ไม่ได้เลยครับพี่เอ็ดมองว่าซื้อ 2 มุมวัดใจโกเตบอกจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูฮามสตัดอันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอฮักเคนอันดับ 8 ฮามสตัด 16 แต้ม เกมล่าสุดบุกแพ้ฮักเคนมาเละ 1-4 นะครับลุกวิดอาวิลสันนิโคเวนปากองหน้ายานิกอักเนโรนะครับเจอกับฮักเคน 21 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮามสตัดมา 4-1 เอาง่ายๆเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับซานเดอร์เอ็กกาโนอดัมลายูนี่แล้วก็อาเดียนสแวนเบิร์กนัดที่แล้วยิงคนละลูกก่อนเกมเขามองฮักเคนบุกมาเหลื่อมเล็กน้อย2ทีมเนี้ยสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งเจอกันนะครับเท่ากับว่าเจอ2นัดในรอบสัปดาห์เดียวครับแม่ดูแล้วพี่เอกชอบฮามสตัดมองว่าเกมนี้ฮามสตัดกลับมาเล่นในบ้านน่าจะเอาอยู่ครับไม่น่าจะแพ้เหมือนนัดที่แล้วนะครับซื้อ2มุมวัดใจฮามสตัดไม่แพ้เป็นอย่างน้อยสรุป3คู่นะครับชอบไปที่ AIK โกเตบอกและฮามสตัดขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย